สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบแผ่น LowPro กันนะครับ ว่ามันต่างกับแผ่นอื่นยังไง ง่ายๆครับ แค่วางไว้กับพื้นนะครับ แล้วคุณดูนี่นะครับ ถ้าเป็นแผ่นอื่นมันจะทำไม่ได้อย่างนี้ มันจะงอเหมือนหลังเต่านะครับ ทำให้หักยากขึ้น เห็นนะครับ แล้วมันจะมีแผ่น X band อยู่2แผ่นนะครับ อยู่ตรงกลาง เห็นไหมครับ สีดำๆมันทำให้เด้งขึ้นนะครับ แล้วเบา ดูกันอีกทีนะครับ ไม่เชื่อลองทำกับแผ่นอื่นดูได้นะครับ
ฟังเสียงฟังเสียง ขอแผ่น
นี่ครับ นี่คือแผ่น LowPro ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ